สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิค cool ๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการใส่เลขหน้านะครับใน Canva นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการใส่เลขหน้าในเว็บไซต์ Canva หรือว่าแอป Canva เนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ในตัวอย่างนะครับผมมีสไลด์นะครับหรือว่ามีงานออกแบบที่อยู่ใน Canva เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่เลขหน้าสามารถทำได้โดยการมาที่เมนู Add Text นะครับ ตรงนี้นะครับตัว T Tiger เนี่ยแล้วให้เรานะครับมาเลือกตรงนี้ครับ Dynamic Text นะครับทำการคลิกที่ Page Number ครับ กดเลยปุ๊บนี่นะครับ ทาง Canva ก็จะนำเลขหน้ามาให้นี่นะครับ ซึ่งตัวเลขหน้าเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากให้ขนาดใหญ่ขึ้น ก็ทำการเพิ่มขนาดขึ้นไปนะครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์นะครับปุ๊บนี่นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้ตามต้องการนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีทำตัวหนาอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมลองเปลี่ยนสีนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมได้เลขหน้านะครับ อยากให้เลขหน้าเป็นฟอนต์ขนาดเท่านี้นะครับ มีสีแบบนี้ ตำแหน่งจัดวางตรงนี้ทุกๆหน้านะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดที่ปุ่ม Apply Property นะครับ คลิกเลยปุ๊บนะครับ มันก็จะทำคุณสมบัตินี้ทุกๆหน้านะครับอลองดูที่หน้าที่สองครับปุ๊บเห็นไหมครับ เลขหน้าก็จะมาปรากฏในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ กับหน้าที่หนึ่งหน้าต่อมาก็เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ นี่ทุกๆหน้าจะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ นี่คือการใส่เลขหน้า แต่คราวนี้ต่อมาครับ ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้ล่ะ ต้องการแก้ไขใหม่ทำยังไง เห็นไหมครับ อย่างเช่นหน้าที่เจ็ดเนี่ยหรือว่าหน้าอื่นๆเนี่ยดูแล้วเลขหน้าอยู่ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะสมเลย อยากเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมครับ ให้เราคลิกที่เลขหน้านะครับ แล้วก็ลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการ สมมุติผมอยากให้อยู่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดเล็กลงหน่อยนะครับ แบบนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ หรือเพิ่มเติมนะครับที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ลองคลิกดูที่ในส่วนของ format นะครับ คลิกขึ้นมา อาจจะให้เป็นแบบเพจเห็นไหมครับเนี่ยหรือ เป็นแบบ page off แบบนี้ก็ได้ เห็นครับก็เลือกได้ตามต้องการในตัวอย่างนะครับผมลองเปลี่ยนให้เป็นคำว่า page และก็ตามด้วยหมายเลขหน้าแบบนี้ จากนั้นผมทำการวางตำแหน่งให้สวยงามนะครับตามความต้องการนะครับวางลงไปแบบนี้ ปรับขนาดนะครับตามความเหมาะสม เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กดที่ปุ่ม Apply Property to All Page นะครับเพื่อให้มัน ทำเหมือนเหมือนกันทุกๆหน้ากดเลยครับปึ๊บ โอเคเมื่อมี Pop up ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่า มันจัดการแล้วนะครับก็ลองมากดดูครับ อืมหน้าที่นี้นะครับหน้าแปดหน้าเก้าเห็นไหมครับตำแหน่งของเลขหน้าก็ถูกเปลี่ยนไป นะครับนี่คือการแก้ไขนะครับตำแหน่งของเลขหน้า แล้วถ้าเกิดว่า บางหน้าเราไม่อยากให้มันมีเลขหน้าแสดงล่ะ ทำได้ไหมนะครับก็ได้นะครับวิธีการ ยกตัวอย่างเช่นหน้าแรกนะครับ ผมไม่อยากให้มีเลขหน้าแสดง วิธีการก็แค่คลิกที่เลขหน้าแล้วก็ลบทิ้งไป นะครับลบทิ้งไป ก็เรียบร้อยมาดูหน้าต่อมา เห็นไหมครับหน้าต่อมาก็ยังมีเลขหน้าอยู่ เห็นไหมครับยังก็ยังมีเลขหน้าอยู่ ต่อมานะครับยังไม่พออีกถ้าต้องการลบเลขหน้าออกล่ะ หมายถึงลบออกจากทุกหน้าทำยังไง วิธีการก็เลือกที่เลขหน้าครับ จากนั้นนะครับจะมีเมนู remove all page number นะครับเป็นการลบเลขหน้าออกจากทุกหน้าเลย กดเลยครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็มาลองดูเห็นไหมครับเลขหน้าก็จะหายไปจากทุกๆหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการใส่เลขหน้าการแก้ไขการจัดการกับตัวเลขหน้านะครับในเว็บไซต์ Canva ก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ